สวัสดีครับ MaMo Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกมเก่านะครับ เด็กจิ๋วผจญภัย ซึ่งวันนี้พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ก็มาเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปค้นหาสิ่งสิ่งหนึ่งครับเพื่อนๆมันคืออะไรคะเด็กๆ
ไปหาเป็นปลามอสกันก่อนนะคะ
ใช่
มันคืออะไรพี่โมเซ่
ปลามอสนะ
เป็นปลามอสแล้วต้องไปขุดจากข้างล่าง
แต่
เป็น
แต่แล้ว
ไปงั้นเดินทางไปกันเลยครับ
เหมือนตะไคร่นะ
ป้าป้าแล้วอย่างหนึ่งหนูอยากจะบอกว่าเราจะได้ฆ่าบอสลับแล้ว
ตรงไหน
บอสลับอะในอันนั้นอะ
ใต้มอดอกปะ
เหรอ
ใช่ใต้มรดก
อุ๊ย อะไรอ่ะที่พี่โมเซ่ใช้เป็นคาถา
<laughs>
ไม่กระทาใช่
เหรอ
ใช่
เป็นกระทา มีกระทา
อ๋อ
มีกับกับใบกระทา
ไปไปเดี๋ยวเราพาไปหาเพื่อนๆไปดูว่าปอมอสอยู่ไหนไปไป
จริงๆมี sour stuff ด้วยนะ
ไปด้านล่างนะปลามอส
มี spicy แล้วก็มี
ใช่ใช่ปอมอสอยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆ
ว้าว
ระวังยุงนะ ยุงตัวแสบเลย
มันมาแล้วอ่ะ โอ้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 
ยุงตัวแสบ
เฮฟซี่สู้มัน สู้มันด้วยสิ่งนี้
เลือดลดมันลดไหมเนี่ย
ไม่โดน
โอ้โห
โอ้โห มันมาเล่นงานเรา ไทเกอร์นี้ร้ายนะครับเพื่อนๆให้ระวังไว้ อีกทีเดียวก็ตายแล้ว เรียบร้อย โอ้พี่แม็ปซี่โดนลุมสองตัวเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
พี่โมเซ่ไปช่วยพี่แม็ปซี่ก่อน
มาสู้ป้าป้าสู้ได้ไหม
ได้ได้ มันบังอาจมา
อย่ามาทางนี้
เจอกับจอมขมังเวท ได้สิ
เนี่ยพี่เอฟซี่ล่อมันมาตรงนี้ ล่อมันมาพี่เอฟซี่ ด้านบนนี้สู้ง่าย ตรงนี้สู้ง่ายมากใช้เนี่ย
เรียบร้อย อื้อหือต้องกดกิน เดี๋ยวขึ้นไปช่วยก่อน
แต่คือเดมิน่าลดเร็วมากใช้กระทา
โอ้โห ใช่
เรียบร้อย
อู้นาเม็ดแรงนะอู้กระทานี้ตอนเสร็จสเตมิน่าสุดท้ายมันจะนาเม็ดแรง
เรียบร้อย
อู้ลงกระทาไปฮ่าเจ้า
กี่ตัววะนะ <laughs> เยอะมากเลยอะไปพี่แม็ปซี่
เจ้าสู้กระทาของข้าไม่ได้หรอกอ้าวปลามอสไปเอาก่อน
โอเค ไปไปเอาปลามอสก่อน
ไหนปลามอสอยู่ไหนคะ
ปลามอสปลามอสปลามอส
อยู่ข้างล่างต้องไปหาพวก water fear
อ๋อ โอเค ดำน้ำดิใช่ไหม
ทุกคนหนูขออาสาไม่ฆ่าพวก water fear นะขี้เกียจฆ่าต้องดำต้องดำ
ต้องดำน้ำหรือเปล่าพี่แม็ปซี่ แล้วเราใส่หมวกกันนะ เอยหมวกดำน้ำกันหรือเปล่าเนี่ย
หนูมีนะ
ใช่
หรอ เอายุงอีกแล้วว่ะ
ถ้ากลัวยังก็โดดลงน้ำเลย
งั้นเดี๋ยวต้องใส่อันนั้นก่อนนะ เจ้ายุงนี่มันร้ายจริงๆ
อืม
ระวังด้วยนะ อุ๊ย อืม ไหนปอมอสอยู่ไหนเด็กๆ
อยู่ข้างล่างอ่ะลองหาดูอ่ะมันมันมีอยู่ติดตามพื้นอ่ะ
โอ้โห
โมเซ่
ว่ายน้ำไม่ได้
เจอ water flea เพียบเลยอะ
พี่โมเซ่ไม่ต้องฆ่ามันเยอะก็ได้เรามาหาปอมอส
น้ำไม่ต้องฆ่า
เนาะไปไปปอมอสอยู่ไหน
เฮ้ยเจอแล้วนี่ทุบได้ปลามด
อ๋อโอเค
เออ
เดี๋ยวเก็บปอมอสก่อนนะครับ
ได้แล้ว
นี่ได้แล้ว โอเค
โอ้ยอะไรเนี่ย แยบไปหมด
เก็บมาสักสิบอันก็ดี
สิมาเก็บเลยตรงนี้
โอเค มันเยอะอะ
ขึ้นขึ้นไปหายใจก่อน
เยอะมาก
โอ้โหโดนลุมตีอะ
ไม่เจ็บไม่รู้สึกไม่รู้สา
อุ้ยดูมันมาเป็นฝูงเลยอะพี่แม็ปซี่ทำไงดีอะ
แล้วก็ได้มาเก็บปลามดที่หนูหน่อย
ได้ได้กำลังไป พี่แม็ปซี่ลงมาช่วยกันหน่อย
โอเคได้
โอ้โหมันมาลุมเนี่ยมันลุมป้าเยอะมากเลยอะ
เดี๋ยว
เยอะจริง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไหวแล้ว ขึ้นไปหายใจด้วย
สู้แล้วฆ่าไม่ได้หรอก สู้เลยฆ่าไม่ได้หรอกฆ่าอมตะ
โอ้ยเกือบตาย
อมตะมาก เราต้องเตรียมน่าจะงงเออทำไมมันอมตะขนาดนี้ ฆ่าใช่ง่ายฆ่าอมตะสู้ฆ่าเลยไม่ได้หรอก โดนลุมสองตัวมากโอ้ย
โอเคได้แปดแล้วเยอะแล้วนะพอแล้วล่ะ
หนีมาก่อน ไม่เกินเดี๋ยวชุดเกราะพัง สู้
โอเคครบสิบอันแล้วไป โอเคนะครับเพื่อนๆปอมอสได้แล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับต้องดำน้ำมาเอาข้างล่างตรงนี้นะครับเพื่อนๆมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆพุ่มพุ่มไม้นะครับที่อยู่ข้างล่างเลยเหมือนมันเป็นสาหร่ายเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ไม่ใช่สาหร่ายที่เป็นเส้นๆนะครับแต่ว่ามันเป็นก้อน เป็นก้อนเลยอะไหนขึ้นไปทางไหนพี่แม็ปซี่พาไปหน่อย
ได้ได้ได้
นี่นี่อยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้ทางขึ้นอยู่นี้
เราได้ปลามอสมาอีกสองนะ
ได้ได้โอเคไปไปกันเถอะพี่แม็ปซี่โอเค
อยู่ไหนกันเนี่ย
อืมเป็นปอมอสขึ้นขึ้นมาที่ตรงเนี่ย
ไหนกันอะ
ตรงกิ่งไม้ตรงนี้นี่ไงตามมาสิพี่โมเซ่
โอ้อยู่ไกลมากเลย
เนี่ยขึ้นมาเลย เบื่อยุงมากเลยอ่ะ
เป็น tiger ด้วย
ใช่ไทเกอร์ด้วย
น่าจะเป็นยุงลายปะ หรือยุงป่าอะไรก็ไม่รู้นะ
ไทเกอร์นี่ยุงลายอะ ลายเสือ เจ้ายุงนี่มันร้ายจริงๆเลย
พี่เอฟซี่ทำอะไรน่ะ
กำลังซ่อนตัวจากภัยอันตราย
ซ่อนตัวด้วยพี่เอฟซี่
นี่อะไรเนี่ย
เอาซ่อนตัวหน่อย
<laughs> ซ่อนตัว
<laughs> โอเค อืม
ไปสู้บอสลับกันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเด็กๆ โอเคนะครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็คือ Pond Moss นะครับ ก็คือ Pond Moss เนี่ยครับ ว่าเราต้องลงไปหาข้างล่างนี้นะครับเพื่อนๆ แต่ให้ระวังตัวนี้เนาะ มันร้ายนะคะพี่แม็ปซี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันร้ายนะ มันอึดนะครับ มันมาเป็นฝูงเลย ให้เพื่อนๆก็ระวังตัวหน่อยนะครับ นี่เราได้ Pond Moss มา มันคล้ายๆพุ่มไม้เนี่ยครับ เพื่อนๆ มันเข้าไปแอบได้ <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม MaMo Channel นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาหา Pond Moss แล้วก็มาเล่นเกม Grounded พร้อมๆกับพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับ MaMo Channel นะครับ วันนี้ผมพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ